มีคน คุณแรมโบ้เตรียม
Oj.
เลือกเห็ดค่ะ
Haha.
<laughs> Tack så mycket älskling.
Varsågod.
คนเลือกเห็ด คนกำลังจะเลือกเห็ด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผักกาดหอมหอมสวีเดนกับชีวิตยึดติดธรรมชาติและวิถีชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนจ้า วันนี้พาเข้าครัวอีกแล้วค่ะ ทำกินง่ายๆ สไตล์ครัวต่างแดน ผักกาดหอมจะทำข้าวต้มมัด โดยไม่ต้องพึ่งใบตองค่ะ ทำด้วยกล้วยหอมนะคะ เรา adapt ได้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเราอยู่ต่างแดนเนาะ แค่ทำกินเองค่ะ ทำกินง่ายๆ สไตล์ครัวผักกาดหอมนี่แหละค่ะ นี่ก็คือเป็นกระดาษไขนะคะ กระดาษไขที่อบขนมปังนะคะ แล้วก็จะแบ่งมาทำแบบข้าวเหนียวปิ้ง โดยไม่ต้องพึ่งเตาไฟ <laughs> โดยไม่ต้องพึ่งใบตองค่ะ ผักกาดหอมจะใช้กระดาษฟอยล์ แล้วก็ใช้อบค่ะ กล้วยหอมจ้า กะทิ2กระป๋องนะคะ คุณแลมโบ้ซื้อมาให้ค่ะ ต่างร้าน <laughs> ต่างยี่ห้อ อะไรก็ใช้ได้ค่ะ ขอให้เป็นกะทิค่ะ ถั่วแดงหรือว่าถั่วรวม ถั่วดำ ผักกาดหอมใช้เป็นถั่วกล่องแบบนี้นะคะ เปิดพร้อมทานได้เลย เราไม่ต้องมานั่งต้มนั่งแช่ให้มันลำบากนะคะ อร่อยแล้วก็ถูกตังค์ด้วยค่ะ ไม่ต้องมานั่งเคี่ยวให้เปลืองไฟเลยจ้ะ เกลือน้ำตาล ข้าวสารแช่น้ำไว้1คืนค่ะ จะแช่ตอนเช้า เอามาทำตอนเย็นหรือแช่ตอนเย็นมาทำตอนเช้าก็ได้ อันนี้ผักกาดหอมแช่ไว้นึ่ง ก็เอาแบ่งเอามาทำข้าวต้มได้ค่ะ ตามด้วยกระดาษไขแล้วก็แผ่นฟอยล์นะจ๊ะ ถั่วเมื่อกี้นะคะ ผักกาดหอมเอาไปล้างไอ้น้ำต้มน้ำซุปของเขาออกนะคะ นิ่มค่ะ เนี่ยทานได้เลยนะ พร้อมทานได้เลยค่ะ อร่อยด้วยนะ แค่ล้างออก เดี๋ยวเราก็มาผสมข้าวต้มของเราง่ายๆค่ะ น้ำกะทิลงหม้อจ้ะ 2กระป๋องผักกาดหอมเอาลงไปเลยค่ะไม่ต้องมีหัวมีหางอย่าทำให้ยุ่งยากเพราะว่าทำกินง่ายๆจะเกลือ กะเอาตวงเอานะคะ ก็พอกะทิเดือดนะคะเกลือที่เราปรุงลงไปก็เค็มนิดๆจากนั้นผักกาดหอมก็จะใส่ข้าวค่ะ ข้าวสาร ก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า กะทิจะได้ไม่ไหม้ก้นข้าวจะได้ไม่ไหม้นะคะ เคี่ยวไปอีกนิดนึงนะคะ น้ำตาลเอาไว้ก่อนนะคะน้ำตาลนี่ ยังไม่ใส่ใส่แต่เกลืออย่างเดียวค่ะ ถ้าใส่น้ำตาลลงไปแล้วมันไปรัดข้าวทำให้ข้าวไม่สุกนะคะมันจะแกนค่ะ นี่ผักกาดหอมเคี่ยวก็รู้สึกว่าข้าวเขาก็จะเกาะกับกะทิดีแล้วนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลค่ะ ถั่วก็เอาไว้ก่อน เพราะว่าถั่วเขาก็สุก นิ่มอยู่แล้ว ใส่น้ำตาลแล้วต้องคนไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไหม้ก้นไหม้ ชิมได้นะคะทำไปแล้วก็ชิมไปจ้า วันนี้เย็บเอี้ยมใหม่นะคะ เย็บเอี้ยมใส่เอง เศษผ้าเล็กเล็กน้อยๆค่ะก็มาเย็บใส่ สวมใส่ได้ ว้าวนี่ค่ะเขาจะเกาะแบบเป็นก้อนๆแบบนี้ ชิมได้นะคะ ความหวานอะ พอหวานมันโอเค แล้วก็ ใส่ถั่วจ้าแค่คนให้เข้ากันเท่านั้นเอง ได้แล้วนะคะเค็มหวานมันค่ะผักกาดหอมลองชิมดูละ นี่ก็จะเป็นแบบนี้จ้าถ้าห่อกัน เดี๋ยวห่อข้าวต้มนึ่งไว้สักซึ้งก่อนแล้วเดี๋ยวพา ไปดูคน เลือกเห็ดค่ะ น่ารักดูทีวีไปด้วยแล้วแกก็เลือกเห็ดไปด้วย ห่อเล็กใหญ่ ตามใจคน กินแหละค่ะ ทำจีบเหมือนกับข้าวต้ม มัดเรานะคะ มัดเดียวอิ่ม ห่อโดย ไม่ต้องใช้ไม้ตอกอะไรด้วยนะคะ มีคนถามว่าอ้าว ใช้กระดาษห่อแล้วมันไม่เปื่อยเหรอ ไม่เปื่อยแล้วค่ะ ขนาดเอาเข้าเตาอบก็มันเป็น อบขนมปังได้แล้วทำไมเราจะนึ่งไม่ได้ล่ะคะ ทำแบบนี้แหละค่ะ ห่อใหญ่นะคะเนี่ย ตอนนี้มันก็จะดูแบบดูนิ่มๆหลวมๆนะคะ แต่พอข้าวเหนียวเขาอืดตัวแล้ว มันก็จะแน่นค่ะ สุกแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ จับจีบ จับจีบ ซึ้งหนึ่งได้7ห่อค่ะใหญ่ๆเดี๋ยวผักกาดหอมจะให้น้ำเขาเดือดก่อนนะคะเรามาทำซึ้งที่2จ้ะ นี้ซึ้งของเราน้ำเดือดแล้วนะคะ
Va?
คุณแลมโบ้คิดว่าผักกาดหอมพูดกับแก
Ja,
<laughs> น้ำเดือดแล้วบอก ฉันคุยกับ FC ของฉัน แลมโบ้ <laughs> คิดว่าพูดคนเดียว
Den smakar riktigt starkt faktiskt.
วะ
Den smakar Riktigt Star Trek. In Thailand.
อ๋อ
Rolig.
อย่าว่ารู้ดิ ชอบแกชอบทาน ทีนี้ผักกาดหอมจะ ทำเป็น ข้าวเหนียวปิ้งแล้วนะคะ
Ingen covid.
โอ้ กาติ แกตรวจโรคในบริษัทค่ะ ก็รอลุ้นๆกัน ผ่านพ้นไปด้วยดีก็โชคดีนะผักกาดหอมไม่ได้บอกให้ทุกคนกังวลค่ะ เราก็ใช้ชีวิตตามปกติ แกบอกว่าอยากจะแยกห้องไหม ในระหว่างที่เขาตรวจผักกาดหอมบอกไม่เป็นไรหรอก ก็ใช้คำว่าตายแล้วก็ตายด้วยกัน <laughs> ได้ใจคุณแรมโบ้ ก็ทำไงเนาะเราอยู่บ้านเขาอะ่ะเราจะไปแยกห้องกลัวตายก็ คุณแรมโบ้บอกว่าจะแยกห้องไหม มันลำบากในการแยกค่ะก็เลยก็แล้วแต่โชคชะตาค่ะ ก็ไม่ได้บอกให้ใครเป็นห่วงนะคะ เราก็ใช้ชีวิตตามปกติอะค่ะ ค่ะ คุณแรมโบ้เป็นโรคโควิดก็คงต้องติดด้วยกันน่ะก็รอดแล้วค่ะก็เนี่ยแกบอกว่าโอเคแล้วไม่มีแล้วค่ะเพื่อนที่บริษัทเขา ตรวจกันทุกคนค่ะก็ ในบริษัทคุณแรมโบ้ ระดับหัวหน้านะคะติดอยู่2 คนหรือไงเนี่ยแต่ว่า ไม่ใช่ พนักงานด้วยกันค่ะไม่วิตกกังวลมากค่ะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดค่ะ นี่ก็คือข้าวต้ม อะไรนะข้าวเหนียวปิ้งจ้า ดีใจกับสุดที่รัก ดีใจกับตัวเองด้วยแหละ Grattis älskling อ๋อ จะได้กอดอุ่นๆและ <laughs> ก็ใช้ชีวิตตามปกติค่ะให้กำลังใจเขาเนาะ จะหอมจะอะไรก็ปล่อยอ่ะคือ คิดแต่ว่า แล้วแต่โชคชะตาค่ะ อันนี้เรื่องจริงค่ะ เราไม่วิตกกังวลมากค่ะทำให้จิตตกเปล่าๆ ถ้าไปลงบอกโอ้ยนี่คุณแรมโบ้ตรวจโรคโควิดมี คนในบริษัทเป็นอะไรเงี้ยก็กังวล จากนี้ก็จะได้ดูแลตัวเองมากขึ้นค่ะ เขาก็จะได้ดูแลตัวเขามากขึ้น ขอให้ปลอดโรคปลอดภัยกันทุกคนจ้า คนที่เป็นอยู่แล้วก็ขอให้หายวันหายคืนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนแหละค่ะ มันก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นกับครอบครัวไหนก็โศกเศร้าเสียใจมันก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าอะไรมันยังไม่เกิดเราก็ไม่วิตกกังวล แกกังวล เมื่อเย็นนี้ อ้าว เพื่อน สี่คนก็ผ่านมาแล้ว แต่ทำไมตัวเขานี่ช้าจัง <laughs> ไอ้คำว่า ไอ้ เหมือนกับว่าไปตรวจเอาไว้แล้ว ไอ้ข้อมูลเนี่ยมันมาช้า ก็แกตัวแกก็เริ่มกังวลว่าทำไมมาช้าจัง ก็เป็นการให้กำลังใจก็วัดใจกันได้เหมือนกันนะ เรารู้สึกว่า ตายก็ตายด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ใจลึกๆมันก็กลัวอยู่แล้วค่ะ มีใครบ้างล่ะไม่กลัวตายเนาะ แต่เราจะแก้สถานการณ์แบบไหนล่ะ เราจะให้คนที่ ไม่ได้ป่วยก็จะป่วยไปด้วยแหละกังวล อุ้ยต้องมาแยก อะไรเงี้ย แต่ก็ป้องกันไว้นะมันโอเคอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าอันนี้เล่าถึงว่าผักกาดหอมก็ไม่ได้มีที่ไปเนาะ มีกระท่อมไปนงไปนาเราก็ไปอยู่ได้ นี่อยู่ได้ไงหนาว
Hallå,
โทรหาลูกหาเต้าแล้ว จริงๆแล้วเสาร์อาทิตย์เนี้ย ไอ้เจ้าเลมโบ้น้อยเขาก็จะมากับพี่สาวเขากับลูกเขยเนาะ ลูกสาวลูกชายน่ะ เขาก็ชะลอดูอยู่ เพราะว่าเรามีหลานน้อยด้วยไง เดี๋ยวมาติดจากตุงจากตาจากยายขึ้นมา โอ้ ลำบากเลยค่ะ <laughs> ทีนี้ก็จัดโปรแกรมปิ้งย่างกันแล้ว พ่อปลอดภัยแล้ว เดี๋ยวห่ออันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวออกไป หอมแก้มสักหน่อย นี่คือข้าวเหนียวปิ้งของเรานะคะผักกาดหอมเปิดเตาอบไว้แล้วจ้ะ ได้เนาะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะเอาไปเข้าเตาอบก่อนจ้า โอ้ย นี่จ้า ใช้ไฟ200เลยนะคะ อุ้ยเห็นไหมคะ ติงตึงติงตึงเพราะว่าข้าวเขา อิ่มตัวขึ้นไงคะ แกก็เลือกแหว่งไปเยอะเหมือนกันนะ แกเลือกละเอียดมากจากคุณแลมโบ้น่ะ ค่ะในส่วนนี้ผักกาดหอมก็จะนึ่งบ้างนะคะจะต้มบ้างเอาเข้าช่องฟิตไว้ค่ะ เพราะว่าปกติส่วนมากคุณแลมโบ้เขาก็จะอบซะมากกว่าค่ะคราวที่แล้วก็ แบ่งไปให้พ่อดองแม่ดอง ช่วงนี้เห็ดก็คงจะเหลือน้อยลงละแต่เป็นหน้าที่ที่จะต้องเก็บไว้บ้างแล้วค่ะ
Då kommer det inte sätta sig för majsenan hinner inte liksom fälla ut.
Nu kokar det här.
Ja.
Då kör vi lite.
Det ska ju vara len och fin. Och det är den ju. Det här ska ju blandas med
ก็พออยู่พอกินและพอเพียงจ้ะตามวิถีชีวิตเนาะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะ เลือกช่วยแกก่อนค่ะ รอให้ออกจากห้องน้ำมาเดี๋ยวจะจุ๊บจุ๊บรับขวัญสักหน่อย
Ba.
เฮ้อว่าแล้ว กราสติส
Mm.
ยินดีด้วยยินดีด้วย จะโทรหาคุณย่า <laughs> ดีใจ โอ้สกูตเตอร์มายินดีกับป๊าป๊าด้วย แม่ย่าเป็นห่วง ลูกชาย เอาโทรศัพท์หนีบคอไว้ ขยันขยัน Svara inte.
Ja, nu funkar det.
Funkar inte.
Ja, hej, hej, hej där.
Hälsa kram.
Ja. Mm. Mm. Hela tiden hostar ju. Men det är ju något annat. Psykolog, ja. Mm.
Krackeleringen sitter fint och jämnt och ända ner. Gräddningen ser bra ut också i botten.
Ja, ja.
Ser ut att vara fint fylld här med små fina deget och kompakt och klumpigt.
Om du frågar dem för det.
Lite små hattar på.
Nej, i och med att det är som det är så kommer de ju givetvis inte.
Någonting.
Nej.
Det förstår jag med.
Fråga mig vad som har hänt.
Det måste ju vara för lite spritsat helt enkelt.
Jag vill inte riskera något. Och så man kan ha skitet fast man inte märker något.
Inte helt slät kräm. Lite bitar av ägg här.
För när en tredjedel av personalen redan
Ja, den är inte klar. Den är ju helt
är hemma så.
degig.
Men fan vad de ser ut.
Mm. Och nu är det ju frågan om vi får ihop
Nej, det finns ju ingen kräm någonstans i.
Det är som att spritsa rakt in i en vägg det där.
folk så vi kan köra 12 timmars.
Ja.
För nu är det ju.
Så varför är jag så dålig på det tekniska? Det kan.
น้ำเดือดดีจังเลยค่ะ เปลี่ยนชั้นค่ะ เอาออกมาอันนึงเนาะ
Ja, nej, nu ska vi se.
โอ้ย ร้อน ฮ่าฮ่า ปิดไว้ นึ่งอีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันค่ะ ว่าสุกหรือเปล่า เห็นไหมคะ ความมันเขาอะร่อนแบบเนี้ยค่ะ ก็ข้าวต้มเราดีๆนี่เองละจ้ะ หูย ว้าวว้าวว้าว
Man kanske fick gamlödningen också.
โอเค ยังร้อนอยู่ ถ้าเขาเย็นก็จะโอเคมาก
Jag gillar det.
ใช้ได้เลย เดี๋ยวเราจะทานกับกาแฟกันค่ะ วันนี้ก็จะดูหนัง
Eller ibland är det
ข้าวต้มกล้วยหอมในต่างแดน มันพอดีค่ะ
Ja,
อ๋อกระป๋อง
visst, visst har jag varit nu benen i det.
มีคนคุยกับแม่แล้วก็หลอย
Väntade ju på svaret också. Jag var alla sa det skulle komma igår.
ชอบ กินด้วยมือ เพราะว่า เวลาปั้นแล้วมันเกลี้ยงดีค่ะ กะทิมัน มัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถั่วค่ะ ควัน โอ้ย ร้อน ทีนี้ก็ รอดูข้าวเหนียวปิ้งจ้ะ กินข้าวต้มละ
Den första kvinnan som vicekandidat, det blir till och med tre rekord i och med att det är den första afroamerikanska kvinnan också.
Mm. Mm.
Men man frågar sig ändå, hans seger, Donald Trump då, han kommer ju ifrågasätta den här
<laughs>
segern. Det är väl det som
หัวร่วง
ses nu framöver och för
กินข้าวต้มมัด
den här transition som man kallar det.
Ja.
Perioden mellan nu och det att Joe Biden svärs in.
Mm.
Ja, det kommer ju bli
โอ้ย
Varje så många ju.
rekordstökigt är det vad man befarar.
เดี๋ยว
Det här med att
Vad duktig.
den sittande presidenten brukar vara så väldigt duktig på att vara
แกบอ กว่าผักกาด หอมเลือกเยอะเลือกเร็ว
artig, följa de regelverk som är, ringa och gratulera
Vill du ha vatten älskling?
Nej, nej, bra.
och att hela den här processen ska
ถามว่าเอา น้ำไหมไม่
vara så smooth som möjligt.
เอาครับ
Och nu tycks det kan bli precis tvärtom. Det kan bli en väldigt stökig period och det kan bli turbulent i USA. Vi får hoppas att det utvecklas positivt här nu i natt, för det finns ju
กินข้าวต้ม
ett stort antal miljoner väljare som är otroligt besvikna nu, ungefär 70 miljoner som hade
Det är rätt mäktigt. Det är mycket mat i en sån älskling.
อย่า
trott och hoppats på Trump-seger.
นิด ติด
En del av dem kanske går på hans lurendrejerier
แกบอกว่า
om att det har varit
มันมีประโยชน์เพราะ
valfusk.
มันมีอาหาร
Men en stor del av hans eget parti och partitoppar också håller ju inte med om detta.
เยอะ <laughs> เบื่อหนู
Mm.
Kanske lyckas de övertyga Donald Trump om att själv gå ut och lugna ner situationen.
มีถั่ว คลิบิริส
Mm.
Joe Biden,
คูคู นัท
om man tittar på USAs
เมียล
Mm.
befolkning så har han ju ganska
มะพร้าวข้าว
många fler röster dock än Donald Trump.
ถั่ว
Visst, det har varit väldigt, väldigt små marginaler i vissa nyckelstater, Georgia, Arizona, Nevada och
Ja.
ตั้งแต่ผ่ามายังไม่มี
såklart i Pennsylvania.
Ja.
Men
อะไรที่
han vinner ganska stort när man tittar på hela USAs befolkning.
เป็นไข่หนอน หรืออันนี้เลยค่ะสะอาดมากค่ะเห็ด
Ja, det har du helt rätt i. Det är en viktig sak du lyfter fram
Jätteren älskling
Mm.
där. För att han har ju fått det högsta antalet röster.
Bra.
มาแกะดูค่ะ ระหว่างข้าวต้มกับข้าวเหนียวปิ้ง นี่นะคะข้าวต้มก็เห็นแล้วเนาะ โดยไม่ต้องพึ่งใบตองจ้ะ ไหมคะ ทีนี้เรามาดูข้าวเหนียวปิ้งกันค่ะ ก็ต้องปล่อยให้เย็นนะคะ ปล่อยให้เขาเย็นนิดนึง ไม่งั้นไอ้ตรงที่มันแห้งๆอ่ะเขาจะติดกระดาษฟอยล์ค่ะ นี่นะคะ ค่อยๆลอกนะ เนี่ยค่ะ ถ้าเขาเย็นแล้วเขาก็จะลอกได้ง่าย ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ เนี่ยค่ะเป็นข้าวเหนียวปิ้ง แล้วก็ค่อยๆลอกนะคะ ถ้าไอ้กระดาษฟอยล์มันขาดติดมันก็จะแกะยากหน่อยแต่ถ้าปล่อยให้ ข้าวเหนียวมันเย็น ข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวเหนียวปิ้งโดยไม่ต้องพึ่งใบตองจ้า ตรงนี้ก็ มัน จะเป็นด้านหน้าเขานะมีกล้วยค่ะ ถ้าเย็นแล้วเขาก็จะแกะง่ายนะคะ ค่ะนี่จ้ะ ข้าวเหนียวปิ้ง และข้าวต้มจ้ะอันนี้ก็เห็ดที่ทำความสะอาดเป็นบางส่วนนะคะเดี๋ยวผักกาดหอมจะ เอามา แปรรูป เก็บเข้าในช่องฟรีซจ้ะ นี่ก็จะมาชิมข้าวเหนียวปิ้งแล้วค่ะหอมชอบค่ะ หอมตรงแห้งๆอ่ะชอบค่ะ คุณแรมโบ้ทานข้าวต้มไปอันหนึ่ง ปิ้งนี้อันหนึ่งสองอันนี่ผักกาดหอมอันที่สองค่ะ เหมือนกัน ชอบที่เหลืองๆ อืม ขอต่ออีกอันหนึ่งนะ แกะแล้วค่ะ อิ่มเลย อิ่มเลยแหละค่ะ ขอขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมจน จบค่ะ ก็ ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับ ขอขอบคุณมากนะคะที่ ชมคลิป ค่ะขอบคุณมากนะคะที่รับชม และก็ติดตามให้กำลังใจ เสมอมาค่ะ ก็ ข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวเหนียวปิ้งต่างแดนจ้าห่อด้วยกระดาษฟอยล์เข้าเตาอบโดยไม่ต้องพึ่งใบตองและเตาถ่านนะจ๊ะ ข้าวต้มมัดก็เหมือนกันค่ะใช้กระดาษไขหรือกระดาษอบขนมปังห่อแทนใบตองจ้าทำกินง่ายๆสไตล์ครัวต่างแดนนะจ๊ะ ค่ะก็ขอขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมคลิปแล้วก็ติดตามให้กำลังใจเสมอมาค่ะไม่ว่าจะเป็นกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ค่ะ ก็ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ก็จะทำงานต่อค่ะ ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะแปรรูป เอาไว้กินในฤดูที่หายากตามวิถีชีวิตแบบพอเพียงจ้า